คดีบรรหารฟ้องหมิ่นชูวิทย์ภายหลังการเลือกตั้งในปี 2550 พรรคพลังประชาชนได้เสียงมามากที่สุด จึงได้มีการรวมเสียงร่วมรัฐบาลกับพรรคชาติไทย ส่งผลให้นายชูวิทย์รองหัวหน้าพรรคชาติไทยในขณะนั้นไม่พอใจอย่างมากถึงขนาดได้วิจารณ์นายบรรหารหัวหน้าพรรคว่าไร้จุดยืนไร้สัจจะ โดยกล่าวว่าก่อนเลือกตั้งนายบรรหารเคยประกาศว่าจะไม่ร่วมรัฐบาลพลังประชาชนแต่กลับผิดคำพูดเข้าร่วมรัฐบาล จากนั้นนายชูวิทย์ได้มีการติดป้ายประจานนายบรรหารทั่วกรุงเทพและลาออกจากพรรคชาติไทยในเวลาต่อมา ส่งผลให้นายบรรหารได้ยื่นฟ้องนายชูวิทย์ในข้อหาหมิ่นประมาท ซึ่งศาลชั้นต้นได้พิพากษายกฟ้องเนื่องจากนายบรรหารเป็นบุคคลสาธารณะสามารถวิจารณ์ได้ ต่อมานายบรรหารได้ยื่นอุทธรณ์ซึ่งศาลได้ยืนตามศาลชั้นต้นยกฟ้องนายชูวิทย์เช่นเดิมเนื่องจากการวิจารณ์ของนายชูวิทย์เป็นการแสดงความคิดเห็นด้วยสุจริต หลังจากเหตุการณ์นี้นายชูวิทย์ได้ก่อตั้งพรรคสู้เพื่อไทยขึ้น ก่อนที่จะเปลี่ยนมาก่อตั้งพรรครักประเทศไทย อันส่งผลให้นายชูวิทย์ได้ก้าวเข้าสู่รัฐสภาในเวลาต่อมาไม่นาน